นี่ทุกคน เมื่อเช้านะที่พี่หมูบวยพี่ปังเลเขาไปเนี่ย ไปหาลูกอ๊อดนะแล้วเขาเจอสัตว์หายากตัวหนึ่งนะ เขาก็เลยเอากลับมาแล้วทีนี้ เขาก็เอามาให้มื้อหน่อดูนะ แล้วมื้อหน่อน่ะจะทำข้อตกลงกับ ก็คือมันเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะเขาไม่กินอยู่แล้ว ไม่มีใครกินนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบมันอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยไง เดี๋ยวมันเจอคนไม่ดีน่ะ เดี๋ยวคนไม่ดีก็จับมันไปกินนะ ทีนี้เราก็จะทำข้อตกลงกับคนในหมู่บ้านนะ นี่ทุกคนมื้อหน่อจะบอกให้นะว่าเต่าชนิดเนี้ยเขาเรียกว่าเต่าอะไรนะ เต่าปูลู มันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะ เวลาเนี่ย เราตั้งอันนี้คือเราหงายท้องมันนะ นี่ เดี๋ยวมันจะหงายตัวเองนะ อ้าวทำไมเธอไม่หงายล่ะ <laughs> ช่วยตัวเองหน่อยสิหนู นี่ นี่ มันลักษณะพิเศษของมันก็คือมันจะมีหางยาวมากเลยนะคะ
ขอช่วย
พูดก่อนนะคะว่าเขาไม่กินนะ เขาแค่จากมาแล้วคือแบบมันเป็นสัตว์ที่หายากมากๆเลยนี่ ด้วยความที่แบบมันมีลักษณะแบบเนี้ย เขาก็เลยจากมาแล้วก็คือแบบเราจะทำข้อตกลงกับคนในหมู่บ้านว่า เราจะไม่ทำร้ายมันนะ นี่ นี่นะทุกคน นี่นี่นี่เห็นไหมเออ นี่มันต่อให้มันพลิกตัว เอ้ย เราจับมันหงายมันก็พลิกตัวได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะประชุมกับคนในหมู่บ้านนะว่าเราจะเอาไปปล่อยที่เดิม แต่ถ้าใครเจอก็คือห้ามจากมานะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าในป่าน่ะมันยังมีคู่อยู่ไหม ถ้ามันมีคู่มันจะได้ไม่เหงานะ นี่ อันนี้ก็คือเขาจากมาแล้ว แต่ก็คือไม่มีใครกินนะ บอกไว้ก่อนนะว่าเขาไม่ได้เอามาทำร้ายหรือว่าเอามาทารุณอะไร แต่เราต้องทำข้อตกลงกับเขาก่อนว่าเราจะกลับไปปล่อยที่เดิมนะ ถ้าใครแบบไปเจอน้องอยู่ในป่าน่ะ อยู่ในน้ำห้วยหรือว่าอยู่ที่ไหนน่ะ ก็คือห้ามจากน้องไปนะ เราต้องทำข้อตกลงกันว่าตอนเนี้ยมันมีหางเนี่ย มันคือลักษณะของพิเศษของมันนะ ซึ่งมื้อหน่อเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นนะ ซึ่งมันเป็นเกล็ดแข็งๆเลยนะทุกคนเนี่ย แข็งมาก คล้ายๆเหมือนหางจระเข้ แต่มื้อหน่อก็ไม่เคยเจอจระเข้นะ <laughs> นี่ นี่มันจะเดินแล้ว มันไม่กินกล้วยด้วยนะ ไหนกล้วยเมื่อกี้น่ะ กล้วยเมื่อกี้มื้อหน่อป้อนกล้วยมันนะ มันไม่กินเด้อ มันกินเนื้อสากนะทุกคน นี่ กล้วยมันไม่กินนะ ป้อนกล้วยมันไม่กิน มันกินเนื้อสัตว์ มันกินพวกกุ้งหอยปูปลาในน้ำนั่นแหละ ทุกคน มื้อหน่อเชื่อว่าไม่มีใคร มื้อหน่อเพิ่งเคยเห็นนะคะ
อาทาใส่คลิงมาละ
ดูตัวผู้ตัวเมียไม่ออกด้วยเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยเจอนะทุกคน นี่หน้าตามันชัดๆเลยนะ มันเป็นสัตว์สงวน เพราะว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยค่ะ เราจะให้คนที่จากมานะเขาเอาไปปล่อยที่เดิม แต่ก่อนที่เราจะเอาไปปล่อยนะเราจะทำข้อตกลงกันในหมู่บ้านก่อนว่าเราจะไม่จับน้องมาแล้วนะ ถ้าใครเจอน้องก็คือ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับน้องแล้วนะ
ขึ้นต้นไม้ได้ด้วย
เออ เนี่ยทุกคน น้องน่ารักมากเลยนะ
นี่ทางต้นไม้กูนอนไปโลกกับล้อ
นี่ อันนี้คือมันสามารถปีนต้นไม้ได้เห็นไหมนี่ นี่ นี่ นางไม่ยอมนะ นางไม่ยอมให้เราจับไงนะ มันปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ มีใครเคยเห็นไหม หรือว่ามีใครยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวมันออกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันออกจะให้ พี่นพดลพ่อกาแฟนะคะ เอากลับไปปล่อยในป่าเหมือนเดิม แต่ก่อนเอาไปปล่อยเราก็จะทำข้อตกลงกับคนในหมู่บ้านกันก่อนว่าถ้าเจอน้องก็คือห้ามทำร้ายน้อง ห้ามเอาน้องกลับมา ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาตินะคะ จับน้องมาที่ไหนเราก็จะไปคืนน้องไว้ที่นั่น เพราะว่าเราไม่รู้นะว่าข้างในนั่นน่ะ ในน้ำห้วยน่ะยังมีคู่ของน้องอยู่หรือเปล่าอย่างเนี้ย น้องเหลืออยู่กี่ตัวเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราเพิ่งเคยเจอเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเจอนะทุกคน ไม่เคยเจอเต่าอะไรหน้าตาแบบนี้ เต่าอะไรหางยาวแบบนี้ เต่าที่แบบที่เขาเรียกว่าตะพาบอะไรอย่างเนี้ย มันก็จะมีหางอยู่นิดๆหน่อยๆไหมทุกคน เออ แต่อันนี้คือแบ่งหางยาวๆ จับมาหลายวันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องอดนะ เดี๋ยวเราต้องให้น้องกลับเข้าไปสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม เฮ้ย น้องชอบน้ำ เมื่อกี้จับออกมาไว้ข้างนอกนะ น้องไม่เดินเลย ทีนี้พอได้อยู่ในน้ำน่ะ แล้วน้องก็เดินไปเดินมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ดูสิ ดูสิ ทุกคนมีใครเคยเห็นไหมเนี่ย มันหรอเพิ่งเคยเห็นนะ หิวไหม หิวไหมลูก ลูกหิวไหม
หาอาหารไม่เจอ
เนี่ย ลูกกินกล้วยไหม ตั้งกล้วยไว้ให้ลูกกินกล้วยไหม เดี๋ยวมันหรอจะเปลี่ยนน้ำให้นะ ลูกกินกล้วยไหม เฮ้ย รู้สึกว่ามันมีเสียงด้วย นี่ มองผ่านกล้วยเราไปเลย เดินผ่านกล้วยเราไปเลย ไม่กินเลย มันคือสัตว์อนุรักษ์นะทุกคน เนี่ย เขาไม่รู้ไง เขาไม่มีความรู้ เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาก็เลยเอากลับมา แต่เขาไม่กินหรอก เขาไม่ทำร้ายน้องนะ เขาก็เอามาไว้เฉยๆ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีอยู่ตัวเดียว มันเจออยู่ตัวเดียวนะ แล้วทีนี้เราก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านนะประชุมกัน แล้วก็เอาไปปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยน้องน่ารักมากเลย ดูหัวนะ นี่ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย แก่หรือยัง เหงาใช่ไหม แปลกที่เนาะ แปลกที่มากๆเลย
เริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มุนจะเอาไปปล่อยนะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครทำร้าย ไม่มีใครทำร้ายนะ แต่ว่าคงหิวแหละ ได้ข่าวว่ากินพวกปูพวกปลานี่ กล้วยไม่กินเลย แต่ก็ตั้งไว้ให้นะ เผื่อเป็นทางเลือก เผื่อหิวก็คือแบบเอาอะไรรองท้องไปก่อน
ลองท้องแตง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปปล่อยแล้วนะ
แทนปลา
ทนเอาหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยแล้ว นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปล่อยแล้วนะ ไม่ต้องกลัวเลย อยู่กับเราไม่ต้องกลัวเลย เราใจดีนะ เราเป็นคนใจดีนะ เราไม่ทำร้ายเธอเลย เอาไปให้ ถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราเอาไปให้อุทยานใช่ไหมทุกคน ถ้าเราเอาไปให้อุทยานอ่ะแล้ว ถ้าสมมุติว่าในป่ามันยังมีคู่อยู่ล่ะ ก็อันเนี้ย ก็มีความคิดขึ้นมาว่าตอนแรกก็คือแบบอยากเอาไปให้เจ้าหน้าที่อุทยานนะ แต่เราก็กลัวว่าเดี๋ยวในป่ามันยังมีคู่อีก เดี๋ยวคู่มันก็จะเหงานะคะ ทีนี้มันก็เลยตั้งกฎว่าเดี๋ยวเราประชุมกับกันในหมู่บ้านดีกว่าว่าอย่าไปจับน้องเลย ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาตินะคะ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแหละ ถ้าเอาไปปล่อยธรรมชาติ มันก็จะต้องมีคนไปเจอน้องอีกเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ตกลงกันนะ หิวไหมหิวไหม เนี่ยหิวไหม กินกล้วยก่อนสิ อุ้ยปากแหลมๆเหมือนนกฮูกเลย <laughs> หนูน่ารักนะ หนูน่ารักนะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมุนอาจจะส่งมอบให้ คนที่จับมานั่นแหละเอากลับไปปล่อยที่เดิม พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิม อย่าออกมาให้ใครจับอีกนะ
แม่น้องแม่น้องเลี้ยงกับบัว
ไม่ เราเลี้ยงไม่ได้ลูก เราเลี้ยงไม่ได้เรา ที่ที่เราอยู่มันไม่ใช่ที่มันที่มันอยู่เราเลี้ยงไม่ได้ครับ
แม่น้องแม่กับบัวเหรอ
หิวแหละนะ หิวไหม
หนูมองก็มีบัว
ข้าวก็ไม่กิน
แม่หนูมองกับบัว